เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะกับละครไทยๆเลยนะคะที่มีน้องควายนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกนะคะว่าละครแนวนี้เนี่ยได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆเพราะเป็นกลิ่นอายนะคะวัฒนธรรมความเป็นไทยและน้องควายเนี่ยแหละค่ะหรือว่ากระบือเนี่ยนะคะอยู่คู่กับเรามานานแสนนานแล้วด้วยล่าสุดช่อง 7 SD ค่ะคุณผู้ชมคะส่ง2นักแสดงนะคะอย่างน้องบอมกับน้องจีนเนี่ยขี่ควายจิ้นกันนอกจากการขี่ควายค่ะเขามีความแก่นเซี้ยวนะคะรวมไปถึงเฮี้ยวแล้วก็ซ่าด้วยครบรสในละครเรื่องเลดี้ทุ่งกระบือบาลนั่นเองค่ะชื่อนี้นะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นละครแนวที่หลายๆคนชื่นชอบเลยนะคะเป็นแนวเอกลักษณ์อัตลักษณ์พื้นถิ่นความเป็นไทยเนี่ยแหละค่ะผลงานการกำกับแล้วก็ผลงานของผู้จัดมากฝีมือนะคะอย่างคุณวีวีรภาพพระเอกของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จับมือกับคุณกีต้าร์ศิริพิชญ์นั่นเองนะคะผลงานนี้ออกอากาศและก็การันตีความปังอย่างแน่นอนเลดี้ทุ่งกระบือบาลคว้าพระเอกอย่างน้องบอมพงศกรค่ะมาประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่งอย่างน้องจีนเฌอตินท์นารานั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีนักแสดงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นน้องโต๊สนะคะอัครรัตน์แล้วก็น้องจาด้าค่ะอินโตเรนะคะรวมไปถึงค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศภายในทุ่งนาท้องนาความเขียวขจีของท้องนาค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็บวกกับเส้นเรื่อง เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นพื้นถิ่นเนี่ยนะคะรวมไปถึงค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณหญิงพริ้งเพลิสนะคะรับบทโดยพี่พาเมล่าบาวเดนหรือคุณลูกน้ำพาเมล่าเนี่ยแหละค่ะนักธุรกิจหญิงนะคะเจ้าคนเก่งเลยเจ้าของเครือศิราพงษ์นั่นเองค่ะรู้ข่าวว่าจอมทัพรับบทโดยน้องบอมเนี่ยแหละค่ะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนได้เป็นนายอำเภอทั้งที่อายุยังไม่ถึง30 ปีด้วยซ้ำเรียกได้ว่าเป็นนายอำเภอหนุ่มที่สุดของประเทศเลยแต่พริ้งเพลิสนะคะก็ไม่ได้ยินดี เปรมปรีอะไรด้วยเพราะเธอเนี่ยต้องการให้ลูกชายเนี่ยมาสืบกิจการบริษัทที่มีมูลค่ากว่าหมื่นล้านนั่นเองค่ะตอนแรกเนี่ยเธอยอมปล่อยให้เขาเนี่ยนะคะไปเป็นปลัดอำเภอตามต้องการก่อนและหลังจากนั้นค่ะเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจอมทัพก็เบื่อชีวิตต่างจังหวัดค่ะก็กลับมาใช้ชีวิตศิวิไลในกรุงเทพมหานครแต่แล้วแต่รอดค่ะจอมทัพเนี่ยนะคะก็มุ่งมั่นในการสอบให้เป็นนายอำเภอให้ได้แต่คุณพริ้งเพลิสเนี่ยเขาไม่ยอมแล้วสิคะเรื่องนี้มันจึงเกิดขึ้นหลังจากนั้นค่ะผู้ชมขาก็โคจรมาเจอกับนักแสดงในเรื่องอีกมากมายและแต่ละคนเนี่ยเป็นฟันเฟืองสำคัญค่ะทำให้คุณจอมทัพเนี่ยเขาจะอยู่ หรือจะไป มีความรักเกิดขึ้นกลางทุ่งนาหรือเปล่านะคะแม้แต่น้องควายค่ะคุณผู้ชมหรือว่าน้องกระบือเนี่ยนะคะเขามีซีนหนึ่งน่ารักมากๆเป็นการขี่ควายพระเอกนางเอกขี่ควายนะคะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็ละครไทยเนี่ยเราหาดูได้ยากแล้วกับน้องควายแบบนี้นะคะอ่ะฝากด้วยละกันคุณผู้ชมค่ะกับละครที่มีชื่อเรื่องว่าเลดี้ทุ่งกระบือบาลทางช่อง 7 SD ค่ะฝากด้วยสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่อยากให้ผู้ชมได้ดูทางช่อง 7 SD กดทีวีกด 35 นะคะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาออกอากาศตอนแรก 26 มกราคมค่ะ